มันเป็นอาหารที่แปลกๆซึ่งไม่เหมือนที่อื่นไม่เหมือนสเต็กที่อื่นซึ่งเขาไม่ค่อยทำกันเน้นลมควันเป็นหลัก
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมก็เชฟหนุ่มฮะที่เขาเรียกกันทั่วไปความเป็นมาก็คือเป็นเชฟโรงแรมแต่ว่าเราไม่ค่อยประสบความสำเร็จด้านโรงแรมเนื่องจากว่า ด้านโรงแรมไม่มีอาหารแบบที่เราต้องการทำส่วนใหญ่จะมีอาหารแบบแกงเขียวหวานราดหน้าอะไรทั่วไปฝรั่งมาก็อยากจะกินราดหน้ากินผัดซีอิ๊วอะไรเงี้ย มันไม่ตรงกับที่เราคิดไว้อะไรพยายามหาเงินก็ได้เงินกลับมาก็มาเปิดร้านนะฮะ ผมมาจากสระบุรีฮะมาได้10 กว่าปีแล้วแต่ร้านนี้เปิดได้7 ปี
ที่มาของชื่อร้านนะคะทำไมถึงตั้งชื่อว่าบ้านหมูรมควัน
จริงๆก็มาจากตัวสินค้าเลยฮะตัวสินค้าที่เราผลิตขึ้นมาเลยชื่อของหมูลมควันเลยฮะเราใช้ลมควันใช้และเตาซึ่งเป็น homemade ครับสลัดนี้เป็นเราไปเอาที่ฟาร์มของเพื่อนส่วนตัวหมูนี่เราสั่งที่ฟาร์มเหมือนกันสั่งทำพิเศษซึ่งจะมีราคาแพงกว่าหมูท้องตลาดทั่วไปน้ำสเต็กน้ำแบบนี้เราทำขึ้นมาเองฮะผลิตขึ้นมาเองวันต่อวันจุดเด่นของร้านเหรอ มันเป็นอาหารที่แปลกๆซึ่งไม่เหมือนที่อื่นไม่เหมือนสเต็กที่อื่นซึ่งเขาไม่ค่อยทำกันเน้นลมควันเป็นหลัก ซี่โครงตอนนี้ใช้เวลาอบ6 ชั่วโมง
6 ชั่วโมงแล้วก็ลมควันอีก
เวลาหมักไม่นาน <laughs> อบจะอบที่เตาตัวนู้น ผัดสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลมควันพวกบาร์บีคิวนะส่วนใหญ่คนก็จะตั้งชื่อว่านางฟ้า บาร์บีคิวซี่โครงนะฮะถ้าเป็นผู้ชายส่วนใหญ่ก็จะกินพวก pork chop สันนอกติดโครงอะไรพวกนี้ลองทานดู แล้วหลังๆนี้เราเริ่มมีเนื้อเข้ามาช่วย พวกไวน์พวกไวน์แดงอะไรพวกนี้
ทุบนี่คือให้มันนุ่มใช่ไหมครับเชฟ
ครับผมเป็นตัวแล้วตัวเนื้อตัวนี้ต้องตัดเอ็นนะฮะ อาหารของเรามันจะกินได้ทุกชนชั้น ทุกชนชั้นยิ่งคนชอบกินผักจะมาบ่อยมาบ่อยที่ร้านจะคนเต็มตลอดแทบทุกวัน
ทุกอย่างของที่ร้านนะให้เป็นไซส์แบบใหญ่มาก
อันนั้นเป็นความตั้งใจมากกว่าฮะเป็นความตั้งใจไม่อยากให้เขาขาดทุนนั่นคือจุดเด่นของเราไม่อยากให้เขาขาดทุนในการกินบ้านหมูควันก็ เปิด 10 โมงเช้าปิด 4 ทุ่มแต่เดี๋ยวนี้ไม่ถึงนะครับติดโควิดก็ปิด 3 ทุ่มที่ตั้งก็มานิกมาจากอนุสาวรีย์ก็2 กิโลครึ่งอยู่ซ้ายมือเปิดทุกวันครับไม่มีวันหยุด